ลงลงที่ไหนกินะตามที่นั่น ไอ้คนไปไหนอะ
เขาเขาน่าจะแยกตัว เพราะเขาเห็น เห็นคนมากับเราเยอะ
งง เราเก่งเกิน โอ้สวย
คุณคณะหลังบ้าน
คอแตกคอแตก
เออ
สวยแล้วกระสุนหมด โอ้ อืมใช้แผน B เลยนะครับ คุณหน่องอยู่ไหน
อยู่นี่นี่
เคนะใช้แผน B อ่ะ
แผน B คืออะไร หนี
วิ่ง
โอ้ยกระสุนหมด โอ้ my god โอ้โห คนโคตรเยอะ คนโคตรเยอะ
ใช่เคนะเคนะเลยใช้แผน B อ่ะ มันกดออกเอ้ามันกดออกแล้วอ่ะแสดงว่า
เขาไม่มีคนไปช่วยเขาเขาก็เลยออกไปละ
เขาน่ะ
เขามาเป็นปาร์ตี้
ทางเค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 
โอเค เห็นแล้วเห็นแล้ว แล้วมี โอ้โห ปืนอะเนาะ ปืนอะเนาะ shotgun อะเนาะ shotgun ยิงไกลไง เมื่อกี้มันก็เลยไม่โดน เฮ้ย เห็นแล้วมันเล็งมันเล็ง เออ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 โอ้ holy shit
ไหนอ่ะ อ๋อในบ้าน
ใช่ในบ้านในบ้านในบ้าน โอ้ย นอกบ้านก็มีนอกบ้านก็มี อุ้ยเอาตรงนี้เลยเหรอ หนึ่ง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 คนบ้านหลังเดียวกันเลย
ตรงเคตรงเค
เอาดิก็มาดิ ก็มาดิ กลัวล่ะ
เคเคนะสิทธิ์มวยไทย เออสปากิกะไอ้ยะอาจารย์ อาจารย์
อือหือ ยิงมาจากตรงนู้น
นั่นน่ะเห็นแล้วเห็นแล้วตรงนี้ตรงนี้ เคปืนกระสุนน้อยมาก ไม่ไม่หนีได้ไหมหนีได้ไหม หนีได้ไหมของไม่พร้อม
อ๋อโอเค ไปเลย
แผน B แผน B ต่อยโชว์พลังทักษะบัวขาวเข้าไปต่อยไปสองร้อยห้าสิบเลยอะสุดยอดเลยครับคุณเพื่อน
เอาว่าโอ๊ย ไม่โดนไม่โดนจูเก่ง มันจะต่อยหูแล้วแหละโอ้โหทำไม
เห็นน้องเห็นเห็น
ทำไมไปเร็วจัง
เห็นเห็น เห็นน้องเคไหมครับนี่แหละครับแผน B
<laughs> โด เอ้ยโช มาดิก็มาดิขึ้นมาเลยมา ตามมาดิเอามาหลายตีเนี่ยว่ะ
อ๋อเออ
ประตูวิเศษ
ฮู้ ฮู้
เราจะอยู่ในวงเลยเหรอครับ
ใช่ใช่ใช่
ตกแบบจากที่สูงไม่ตายแต่ว่าถ้าตกแบบตาย
ตกจากที่สูงไม่ตายแต่ตกแมปนี้ตุยแน่นอนเฮ้ยเฮลแล้วไอซีหนีฮู้
พิสูจน์ยังไง
คุณเคนะไม่ต้องมานะ <laughs> แล้วหนีแหละ <laughs> หรือจะขึ้นมาก็ได้นะมันมีแค่สองตัวเอง
ไม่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 
เอาเหรอโอ้โธ เอ้ยเอ้ย
ไม่จะเอาเอาไงเคได้หมดอ่ะ
เออไม่ไม่สู้หรอก
ให้เคขึ้นไปเลยแม่
นี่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 ข้างล่างเนี่ยทางซ้ายเนี่ย
ทำไม สแกนหน่อยได้ไหมครับเคสายตาไม่ดี
เห็นนะเห็นนะ
เป็นไรแล้ว
มันตามเรามา
ลบหนึ่ง
มันตามเรามาจากข้างบน
เอาเอาไม่ไม่
อ้าว
ทำเดี๋ยวนะเฮ้ยเคยิงมันไม่ตายเฉย
เออมันต่อยเรามันตุยมันต่อย มันไม่ควรเกิดสิ่งนี้กับเรา ยิงมันเพื่อน
อะไรหรอ
ทุกคนยิงมัน
โอ้ยแค่แบบ
มันต่อยเรา มันต่อยเราล้ม มันต่อยเราล้ม
เราควรไปช่วยปะ เออ
มันต่อยเรา อย่าต่อยเราอย่าอย่า
เคนะเคนะเคนะ
อย่าต่อยหนู ขอร้องอ่ะ
โอ้ไม่
เค
นะนะนะ
เคเคนะเคนะรับกระสุนไปเน้นๆเลย
มันต่อย มันต่อยเรา มันไม่เอาปืนยิงเราด้วย <laughs> มันโคตร
ไม่กลับไม่นะ
มันโคตรโหดอ่ะ โอ้โห อ้าว เพื่อน <laughs> เราจะยืนอย่างนี้โดยที่ไม่ยิงได้เหรอ
ไม่มีสองอย่างครับว่าไม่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 รอไม่รอให้เขามาเราเราก็เราก็หนีครับ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าระยะปืนไม่พร้อมครับ
ง่า
ไอ
เนี่ยเนี่ยมาแคมป์มาแคมป์บ้านมาแคมป์เนี่ยตรงบ้านนี้ได้นี่เห็นเห็นตรงนี้พอเคอยู่ไหมครับเนี่ยแคมป์บ้านตรงนี้เลยเดี๋ยวเกเดี๋ยวเกวางเดี๋ยวเกเดี๋ยวเกเดี๋ยวเกวางอันนี้ให้
เอ้ยเรากดผิดไอ้
เดี๋ยวเก
อันนี้โทษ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 ด่าด่าตัวเอง
ลูกลูกพี่ไม่ต้องเดือดขนาดนั้นก็ได้ครับ
กดอันติทำไมตอนนี้วะ
ขนาดนั้นเลยนะ
ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
ได้ยินเสียงปืนใช่ไหมครับ
เนาะ
น้องหน่องหายครับ
อ๋อเราเจอแล้วเราเจอแล้ว
นี่แล้วนะ
ที่แท้มันอยู่ที่นี่นี่เอง
เห็นแล้วโอเค
อ้ามันลากเพื่อน
ไม่นะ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 
<laughs> มันอยู่ในบ้านเดียวกันกับเราตั้งนานทำไมเราถึงไม่รู้
ตรงนี้ตรงนี้
เออ ต่อยเลยต่อยมันเลย เนี่ยมันฆ่าเราเนี่ยเนี่ยมันล่อมันล่อซื้อมันทำตัวมันทำตัวเป็นบอทด้วยให้เพื่อนมายิงเราเว้ยเออใช่เนี่ยเป็นนิสัยไม่ดี
เดี๋ยว เฮ้ยล้าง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  เออ
ไปฮิวเติมชิวไป อัพโออัพ เอ้ยไปตัวปิด เฮ้ย ใจเย็นนะ
เลือดร้อนนะครับน้อง
จะได้แชมป์แล้ว
เล่น เล่นเสร็จเราก็จะไปเป็นเด็กติดเกาะกันดีกว่าครับ <laughs> ความห้าวมาเกิดสังเกตได้
เฮ้ย shit มาแล้วตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น
What โอเคโอเคครับ
เฮ้
ไม่สแกนสวยครับสแกนสวย
อ๋อ
กอดแดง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  ผูกกอดแดงกอดแดงเลือกกอดแดงดีเฟนส์โคตรหนาเลย
ดาวดาวดาวดีดาวดาว เออคุณเพื่อนคุณเพื่อนมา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 ทิ้ง
โอ๊ะ
เพื่อนเพื่อนมาฮินหน่อยมาฮินหน่อย
มัน
เฮ้ย
เคบักเคบักอ่ะคือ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  เคมึนกับสกิลตัวสกิลตัวเอง
เดี๋ยวตายวงเดี๋ยวตายวง เออ
จะได้แชมป์แล้ว